สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็ คลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่า คนรอบตัวเขา พูดถึงคุณว่ายังไงบ้างนะคะ โดยที่จะโฟกัสไปที่ครอบครัว เพื่อนสนิท แล้วก็คนคุยเก่าหรือว่าคนรักเก่าของเขานะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ แล้วก็ แล้วก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะ สำหรับใครที่สนใจเปิดไพ่ทำนายกันอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ at Materialgirls Tarot นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจดูพื้นดวงนะคะ จะได้รู้จักตัวเอง ได้รู้จักลักษณะเนื้อคู่ ได้รู้ว่าถ้าแต่งงานไปจะเป็นภรรยาหรือเป็นสามีแบบไหน ลักษณะเนื้อคู่หมายถึงดูไปถึงเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานเขาด้วยลักษณะภายนอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้รู้ด้วยว่างานหลักที่ทำแล้วปังอ่ะกับงานเสริมที่ดีต่อพื้นดวงตัวเองอ่ะควรที่จะต้องทำอะไรก็ติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่สามใบเนี่ยเป็นตัวแทนของของคำทำนายสามกองกองที่หนึ่งจะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอคือฝั่งนี้ กองที่หนึ่งเริ่มจากฝั่งนี้นะ แล้วก็ไล่มากองที่หนึ่งจะเริ่มจากไอ้น้องสีดำอันเนี้ย ไอ้ตัวไฟเนี่ยนะคะหนึ่งสองสามแบบนี้นะ สายตาสะดุดใบไหนให้เลือกไพ่ใบนั้นฟังกองนั้นก่อนเลยนะคะ พร้อมไหมหนึ่งสองสามเต้ง กองที่หนึ่งเริ่มจากฝั่งนี้ กองที่สองตรงกลางสามสีขาวนะคะ หนึ่งเขียวสองส้มสามสีขาว ใครที่เลือกไม่ทันกดหยุดนะคะแล้วก็ลองตั้งใจเลือกใหม่เค้กขออนุญาตเริ่มเลย เริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ขอดูคำใบ้ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อย แล้วก็ว่าแล้วก็รวมไปถึง นั่นแหละคำใบ้แป๊บ โอเคคนที่เลือกกองนี้นะคะคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะพฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็สิงห์ธนูนะคะพฤษภกันมังกรสิงห์ธนูเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาคำใบ้ที่หนึ่งเลยมีคนไม่โสดในที่นี้อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้หรือคุณสองคนกำลังคบกันก็เป็นไปได้นะคะเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำใบ้ที่สอง มีคนที่ เคยทำงานประจำตอนนี้ไม่ได้ทำมีคนที่คิดจะลาออกมีคนที่กำลังจะลาออกมีคนตัดสินใจลาออกแล้วตอนนี้รอให้มันถึงสิ้นเดือนแล้วก็จะหยุดหยุดทำงานอะไรอย่างเงี้ย คำใบ้ต่อมามีคนที่พยายามเก็บเงินหรือพยายามใช้หนี้ พยายามหาเงินเพิ่ม คำใบ้ต่อมามีคนกำลังจะทำเซอร์ไพรส์ให้แฟนยิ้มได้ยิ้มออก อาจจะเป็นการให้ของขวัญวันเกิด ให้ของขวัญวันครบรอบ การขอแต่งงาน การขอให้ย้ายมาอยู่ด้วยกัน คำใบ้ต่อมา มีคนวางแผนที่จะ มีลูก แบบตั้งท้องจริงๆ หรือมีคนกำลังที่จะเหมือนกับรับน้องหมาน้องแมวมาเลี้ยงประมาณเนี้ยค่ะ คำใบ้ต่อมามีคนอยากได้ลูกชาย หรือในอนาคตจะมีลูกชายเป็นคนแรก ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ มาเริ่มกันที่ ครอบครัวของเขาพูดถึงคุณว่ายังไงบ้าง เออ ครอบครัวของเขาญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะว้าย ไพ่ร่วง โอเค ไพ่ร่วงนี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ เขาพูดถึงคุณว่า คนในครอบครัวนะ เขาพูดถึงคุณว่า คุณเป็นคนที่น่ารัก คุยเก่ง รู้จักพูด รู้จักคุย รู้กาลเทศะ แล้วก็เป็นคนที่มี energy อ่ะ เป็น energy บวกบวก เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วทุกคนรู้สึกสบายใจ ไม่เกรง คุณดูเป็นตัวของตัวเอง อันนี้คำพูดแรก คำพูดต่อมา ญาติญาติเขาหรือคนในครอบครัวเขาอะค่ะ พูดถึงคุณว่า เมื่อไหร่คุณกับแฟนอะหรือคุณกับเขาอะ จะลงเอยกันจริงจังสักที เมื่อไหร่จะแต่งงาน เตรียมแผนขอแต่งงานหรือยัง รอเลิกแต่งงานอยู่นะ รอฟังอยู่นะว่าจะตัดสินใจแต่งงานเมื่อไหร่ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ คำพูดต่อมาพูดถึงคุณประมาณว่า คุณจริงใจมากเลย คุณทุ่มเท แล้วก็น่ารักกับคนในครอบครัวของเขาเนี่ย เหมือนกับครอบครัวของตัวเองเลย คุณ คุณ ไม่ได้เห็นแก่เงิน แล้วคุณก็ไม่ได้เข้ามาในครอบครัวเขาเพื่อหวังเรื่องเงินด้วย อันนี้สเปซิฟิกมาก คุณเลี้ยงข้าว คุณเลี้ยงข้าวคนในครอบครัวเขา แล้วเขาก็เอาเรื่องเนี้ยไปเล่าไปชม ไปพูดกันว่า เออ คุณน่ารักมากเลย คุณจริงใจมาก แล้วก็ คุณดีมากเลยอ่ะ คุณไม่ได้เข้ามาที่บ้านเพื่อหวังผลประโยชน์ หรือต้องการ เงินทองอะไรประมาณเนี้ย คุณน่ารักมากประมาณ ถ้าพูดตามหน้าไพ่อ่ะ คุณชนะใจคนในครอบครัวเขามากๆเลยอ่ะ คนในครอบครัวเขามองคุณดีมาก แล้วก็มีคนพูดถึงคุณอีกว่า คุณกับ คุณกับแฟนอ่ะ คุณกับคนเนี้ย เหมาะกันมากเลย และคุณก็เป็นคนแรกเลยในชีวิตเขาหรือในใน ในสายตาของทุกคนนะว่า คุณจะทำให้คนเนี้ยสละโสดได้ แบบตัดสินใจแต่งงาน ทำทุกอย่างให้มันมั่นคง ทำความสัมพันธ์นี้ให้ไปรอดอะไรเงี้ย เออ คนในครอบครัวคือมั่นใจมากนะคะ แล้วเพื่อนสนิทเขาล่ะ พูดถึงคุณว่ายังไง เพื่อนสนิทเขาพูดถึงคุณว่ายังไงคะ โอเค คำพูดแรกเลยนะ คุณไม่เหมือน คนไม่เหมือนคนเก่าๆที่เขาเคยคบมาเลยแม้แต่นิดเดียว แตกต่างมาก แบบแตกต่างทั้ง energy รูปร่างหน้าตาความสามารถนิสัยแตกต่างหมดเลย แตกต่างมากในทางที่ดีในทางที่ดี มีคนพูดถึงคุณว่า คือเพื่อนสนิทเขานะ พูดถึงคุณว่า คุณเป็นคนที่ไม่พูดมากเกินไปและไม่พูดน้อยเกินไป รู้ว่าควรจะเข้าสังคมยังไง รู้ว่าจังหวะไหนควรพูด จังหวะไหนไม่ควรพูด เป็นคนที่โอเคมากๆ เออ แล้วเพื่อนสนิทเขาก็พูดว่าคุณน่ะ แค่ขอขยายหน่อยได้ไหม เพื่อนสนิทเขาพูดว่า คุณไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเขาอะ ไม่ได้หวังเรื่องของเงินทอง หรือมาขอให้เขาเปย์ หรือมา หรือมารักแบบไม่จริงใจอะ ประมาณว่าคุณเข้ามาแล้วคุณทุ่มเทให้เขามากๆเลย โดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ แล้วทุกคนก็เห็นนะว่า เฮ้ย คุณนะแตกต่างจากคนที่ผ่านๆมาของเขาแบบสุดๆสุดขั้วเลยอะ แล้วก็ คุณไม่ได้มี ไม่ได้มีเสน่ห์แบบที่อันตราย คุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ แบบแบบที่ มันน่าดึงดูด แต่ว่าคุณวางตัวดีแล้วไม่ได้ดู ไม่ได้ดู เฟลิร์ตกับคนอื่นน่ะ จริงใจแล้วซื่อสัตย์กับเพื่อนเขาอะอะไรประมาณเนี้ย คือไม่ได้ดูมีเสน่ห์จนอันตราย ความหมายคือ ไว้ใจได้ว่าคุณจะซื่อสัตย์อะคุณจะไม่นอกใจเพื่อนเขาอะไรประมาณเนี้ย แล้วเพื่อนเขาก็ยังพูดอีกว่า เพื่อนของคนคนนี้ก็ยังพูดอีกว่า ถ้าเขาตกลงปรงใจกับคุณ คบกับคุณแต่งงานกับคุณน่ะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลเลย เพราะคุณคือคนที่จะเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคู่ชีวิต เป็นคนที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอด โดยที่ไม่ปล่อยมือไม่ทิ้งกัน ประมาณเนี้ยค่ะ แบบ เพื่อนสนิทเขาพูดกับเขาเลยอะว่า เนี่ยแกจะไม่ต้องเครียดไปตลอด แก แกจะไม่ต้องเครียดเลยถ้าแกเลือกคนเนี้ย เออ คือผ่านแบบสิบผ่าน ไม่ใช่แค่สามผ่านนะ สิบผ่านแบบผ่าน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 อย่างเงี้ยเลยอะ อืม นี่คือสิ่งที่เพื่อนเขาพูดกับเขานะคะ แล้วคนคุยเก่า คนรักเก่า แฟนเก่าเขาอะพูดถึงคุณว่ายังไง เออ สิ่งที่พูดก็คือการที่เขาสานสัมพันธ์กับคุณหรือเปิดตัวคุณหรือมีคุณอะ คน คนเก่าๆอะ ก็เลยรู้สึกว่า เขาคงไม่ย้อนกลับมาหาเราอีกแล้วเนาะ ประมาณเนี้ย แบบ เขาไม่เห็นตอนสมัยที่คุยกันคบกัน เขาไม่เห็นรักเราขนาดที่ตัวเขาอะรักคุณเลย อืม นี่คือสิ่งแรก สิ่งที่สองต่อมา เหมือนพูดประมาณว่าทำไม เขาดูเชิดหน้าชูตาเขาดูจริงจังและดูแบบทุ่มเทกับคุณมากเลยทำไมคนในสังคมเขาเพื่อนเขาครอบครัวเขายอมรับคุณจังเลยแบบ ยอมรับมากเลยอะ แล้วแล้วตัวตัวแฟนเก่าหรือคนรักเก่าเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้รับความสำคัญขนาดนี้สมัยที่เคยคุยหรือเคยคบกับเขา แล้วก็ อีกคำพูดหนึ่งคือเขาเปลี่ยนไปมากเลยเนาะเขาไม่เจ้าชู้เหมือนเดิมเขาไม่ เขาไม่พูดจาแรงๆเหมือนเดิมเขาไม่อารมณ์ร้อนเหมือนเดิม เขาไม่ติดเที่ยวไม่ติดปาร์ตี้เหมือนเดิม แล้วก็เป็นประโยคที่ว่าทำไมคุณถึงได้ ในสิ่งที่ที่ตัวฉันไม่ได้ feeling แบบ ทำไมเธอถึงได้ สิ่งนี้ที่ที่ตัวเขาไม่เคยให้ฉันทำไมเธอถึงได้ของมีค่าชิ้นนี้ทั้งที่ตัวเขาไม่เคยให้ฉันทำไมเธอถึงได้การยอมรับเธอได้มันเป็นของมีค่ามันเป็นแบบอาจจะเป็นอะไรที่มันมีมูลค่าค่ะเงินทองข้าวของกระป๋องกระเป๋าบ้านที่ดินรถอะไรก็ว่าไปเออคนรักเก่าหรือแฟนเก่าหรือคนคุยเก่าเนี่ย ของเขาอ่ะรู้สึกว่าทำไมฉันถึงไม่ได้สิ่งที่เธอได้หมายถึงสิ่งที่คุณได้อ่ะเออประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ คนรอบตัวเขาพูดถึงคุณนะนะคะ จบครบถ้วน <laughs> ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่สองนะคะ กองที่สอง แป๊บนึงนะ ไว้ กองที่สองขอดูคำใบ้เนาะแล้วก็ลัคนาราศี หรือว่าดาวจันทร์นะคะของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะ กองที่สองนะคะมิถุนตุลกุมนะคะกรกฎสิงห์ เมษนะคะมิถุนตุลกุมกรกฎสิงห์เมษเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขา นะคะคำใบ้ที่หนึ่งเลย มีคนมีใจให้กันในที่นี้คุณรักเขาเขารักคุณคุณชอบเขาเขาชอบคุณไม่ได้คิดไปเอง ไม่ได้ไม่ใช่การแอบรักเขาข้างเดียวอะไรเงี้ยไม่ใช่กองนี้แน่นอนนะคะ คำใบ้ต่อมามีคนถูกหักหลังถูกทำลายความไว้ใจถูกบอกเลิกถูกทิ้ง บางคนเคยคบกันแล้วก็เลิกกัน บางคนเคยเป็นคนคุยกันแล้วก็ถูกตัดทิ้งถูกบล็อกถูกห่างกันไปแล้วกลับมาคุยกัน บางคน ถูกทิ้งเพราะเขาไม่เลือกเราเขาไปเลือกคนอื่นอันนี้คำใบ้นะ คำใบ้ต่อมาอีกคือมีคนที่อย่างที่บอกเคยเป็นแฟนกันแล้วตัดสินใจเลิกกันไปปัจจุบันกลับมาคบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือตอนนี้คุณกับเขาเป็นแฟนกันอยู่หรือ เหมือนเป็นคนคุยกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วทะเลาะกันน่ะมันมีเรื่องทะเลาะกันมีการใช้คำพูดที่ทำให้รู้สึกไม่ดีแล้วก็มีการกลับมาขอโทษปรับความเข้าใจขอคืนดีกัน บางคนก็เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็รอให้ชัดเจนอยู่ บางคนเขาไปเลือกคนอื่นแล้วมันไม่ใช่เขาเลยกลับมาเลือกเราอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ มาดูกันว่าคนในครอบครัวหรือว่าญาติๆเขาพูดถึงคุณว่ายังไง อืม ประโยคแรกก็คือ อุ้ย เพิ่งรู้จักกันเอง ดูดูไปก่อน เพิ่งแบบ เจอกันไม่นานเอง ดูดูกันไปก่อน บางคำพูดจะเป็นแบบ อายุยังน้อยอยู่เลย อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ค่อยๆดูไปก่อน แล้วก็คำพูดต่อมาคือแน่ใจแล้วหรอ ว่าเนี้ยเรียกว่ารักจริงๆ มั่นใจแล้วหรอว่าจะ settle down คนนี้ มั่นใจแล้วหรอว่าเนี่ยคือรักไม่ใช่ความหลง แล้วก็ครอบครัวเขายังพูดอีกว่า เธอรักอิสระจะตาย ไม่ชอบให้ใครมาควบคุม ใช้ชีวิตโสดมาตั้งนาน ชอบอยู่คนเดียวนู่นนี่นั่น เธอคิดว่าเธอจะยอมแบบ สละโสดได้จริงๆหรอ เธอคิดว่าเธอจะหยุดอยู่ที่คนคนนี้ได้จริงๆไหม อันนี้มันเป็นประโยคเหมือนครอบครัวเขาพูดกับตัวเขามากกว่าพูดกับคุณอีกอะ เออ ประมาณว่าแล้วแล้วคุณจะเอาเขาอยู่หรอ ประมาณเนี้ย คุณจะทำให้เขาหยุดเจ้าชู้ได้หรอ คุณจะทำให้เขาแบบอยากอยู่บ้านได้หรอ แล้วก็ คนในครอบครัวเขาญาติเขาเงี้ยพูดพูดถึงคุณว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งทำงานหนักหาเงินเก่งเป็นคนขยัน แล้วก็เหมือนบางคนหารายได้ได้เกินอายุเกินตัวค่ะ เก่งเกินตัวเก่งเกินอายุอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องเขามองว่าคุณเป็นคนที่ คือพูดแหละพูดออกมาว่าคุณแบบ เก่งมากเลยอะดูแลตัวเองได้ดีสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดี ขยันดีประมาณเนี้ย อืม นี่คือสิ่งที่ครอบครอบครัวเขาพูดเกี่ยวกับคุณแล้วก็พูดกับเขาด้วยประมาณเนี้ยนะคะ เออแล้วเพื่อนสนิทเขาล่ะเพื่อนสนิทหรือว่าคนใกล้ตัวเขาอะพูดถึงคุณว่ายังไง เพื่อนสนิทเขาบางคนไม่ออกความเห็น บอกว่าอืมเฉยๆประมาณว่าเออเหรอเออคุยกันอยู่คบกันอยู่ก็เออเออดีแล้วก็ก็จบไม่ได้ไม่ได้เชียร์แต่ก็ไม่ได้ขัดอะไรแล้วก็บางคนก็พูดว่าแบบ คุณน่ะดูรักเขามากเลยแล้วก็ทุ่มเทกับเขามากจริงใจกับเขามากจริงจังกับเขามากเลยแล้วตัวเขาล่ะจริงจังกับคุณแบบที่คุณจริงจังกับเขาหรือยังอะไรประมาณนี้มีการพูดคุยและมีการถาม บางคนก็พูดว่ามั่นใจเหรอว่ารักเนี้ยมันจะไม่ไม่ใช่แค่แบบช่วงโปรโมชั่นมันจะดีแบบดีตลอดไปจริงๆไหมหรือมันจะแค่ดีแค่ช่วงนี้ช่วงแรกๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เพื่อนเขายังพูดถึงคุณอีกว่า บางครั้งคุณดูจริงจังและซีเรียสเกินไปไม่ค่อยมีอารมณ์ขันไม่ค่อยแบบ ไม่ไม่ค่อยพูดเยอะอะหรือบางคนพูดถึงคุณว่าคุณเป็นคนดู introvert อะไรเงี้ยแล้วก็บางคนพูดถึงคุณว่า คุณดูไม่ใช่สายปาร์ตี้อ่ะ คุณดูเป็นสาย healthy คุณดูเป็นสายแบบ จริงจังกับชีวิต อ๋อ แล้วมีบางคนพูดว่า คุณดูเป็นคนที่ไม่ได้อยากที่จะมีลูกอ่ะ คุณอาจจะอยากแต่งงาน แต่คุณดูเป็นคนไม่ได้อยากมีลูกอ่ะ แล้วเพื่อนเขาอาจจะอยากมีลูกหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย มีการพูดแบบนี้ แล้วก็มีคนพูดว่า คุณน่ะ หาเงินเก่งมาก ดูแลตัวเองได้ดี หาเงินเก่ง ดูดี เป็นคนที่เหมือนกับ highly independent น่ะ แบบเป็นคนที่รักอิสระ ดูแลตัวเองได้ดี มาตรฐานสูง แล้วก็เป็นคน high maintenance มากๆเลย แบบดูแลยาก ดูเป็นคนที่ อันนี้ที่เพื่อนเขาพูดนะ ดูเป็นคนที่ดูแบบ ไลฟ์สไตล์คุณแพงอะ แบบไลฟ์สไตล์คุณ จะต้องใช้เงินเยอะกับ การกิน การอยู่ เสื้อผ้าหน้าผม คอนโดที่คุณอยู่อะไรเงี้ย ทำเนี่ยเพื่อนเขามองว่าประมาณนี้ เออ พูดถึงคุณประมาณนี้นะคะ แต่มี มีอีกหลายๆเสียงนะ ที่พูดว่าคุณกับเขาเหมาะกัน แบบ คุณเหมาะที่จะเป็น พ่อของลูกหรือเป็นแม่ของลูกเขาประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้คือที่เพื่อนเขาพูดนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าคนคุยเก่าหรือว่าแฟนเก่าคนรักเก่าของเขาอะพูดถึงคุณว่ายังไงบ้าง บางคนเป็นคำพูดที่ว่าขอให้คุณไม่เจ็บปวดและเสียใจเหมือนที่ฉันเจอ ประมาณเนี้ย เออ ขอให้คุณแบบ รักกันได้ดี ขอให้คุณไม่เจอความเจ็บปวดเหมือนที่เขาเคยเจอนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็แฟนเก่าหรือคนคุยเก่าเขายังพูดอีกว่า ถ้าคุณอดทนแล้วก็ผ่านแบบปิดหูปิดตา ในเรื่องที่เขาเป็นคน friendly หรือในเรื่องที่เขาแบบบางครั้งเขาทำอะไรช้า บางครั้งเขา indecisive บางครั้งเขาไม่ชอบแก้ปัญหาเวลาเกิดปัญหาในความสัมพันธ์น่ะ ถ้าคุณอดทนแล้วผ่านไปได้ปิดหูปิดตาแล้วยอมแบบมองข้ามข้อเสียตรงนี้ของของคนคนนี้ได้อะคุณก็คงคบกับเขาไปรอด เพราะว่าแฟนเก่าหรือคนคุยเก่าของเขามองว่าแค่รักอย่างเดียวไม่พออะที่จะคบคนนี้ให้มันรอดอะไรเงี้ย แล้วก็ แฟนเก่าหรือคนคุยเก่าของเขาบางคนก็เหมือนกับพูดว่า คุณก็ดูรักกันชัดเจนเปิดเผยดีเนาะ ก็ น่าจะคบกันได้ดีมั้งประมาณนี้เหมือนเหมือนไม่ค่อยได้ใส่ใจแต่ก็พูดถึงบ้าง แล้วก็ แล้วก็คนคุยเก่าหรือแฟนเก่าเขาบางคนก็มองว่า ไม่เชิงมองแต่พูดพูดว่าแบบ คุณดูไม่เหมือน คนที่เขาเคยจีบเคยคุยเคยคบมาก่อนเลยอะคุณดูแตกต่างจาก อดีตเก่าๆของเขาที่ผ่านมาทุกคนเลยคุณไม่เหมือนใครเลย แล้วก็ แฟนเก่าเขาก็พูดถึงประมาณเนี้ยว่าเออคุณดูไม่เหมือนใครเลยนะแล้วก็ดูดูแบบ จริงจังอะ แล้วก็ดูดูเป็นคนที่ ที่ไม่คิดว่า ตัวเขาที่คุณมาถามถึงอะจะเลือกคบเป็นแฟนหรือเลือกคุยเลือกจริงจังด้วยประมาณเนี้ยเออในในทางที่ดีในทางที่ดี ประมาณนี้นะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่สาม กองที่สามขอดูคำใบ้เนาะแล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะ นี่ถ้าใครสนใจเปิดไพ่กับเค้กนะหนึ่งคำถามยี่สิบแปดบาททักมาได้นะคะที่ ไลน์ at Materialgirls Tarot นะคะ ช่วงนี้นี่ขยันมากเพราะว่ามันเร็วไง ตอบได้เร็วแล้วก็สนุกดีอะไรเงี้ย ไม่ต้องรอแบบหลายๆวัน แต่ว่าก็ทำได้แค่ช่วงนี้แหละ มันอาจจะมีช่วงหนึ่งที่อาจจะต้องหยุดแบบตอบกลับภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงไงไอ้หนึ่งคำถามเนี่ย แต่ช่วงไหนทำได้ก็ก็สนุกดีได้คุยกับคนเยอะดีอะไรเงี้ย คนที่เลือกกองที่สามนะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มังกรกัน ทำไม energy มัน แสดงว่าคนที่ไปฟังกองอื่นๆมาแล้วไม่ใช่อ่ะ ก็เลยมาเลือกกองนี้ มองว่าในนี้มีทุกลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เลยค่ะ มีมีเกือบทั้งหมดเลย mix mix ปนปนกันไป ขอพูดเป็นเชิงคำใบ้แล้วกันนะคะ คำใบ้เลยคือหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ซีเรียส คือคุยกัน หรือเป็น เอฟ ดับเบิลยู บี หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันอีหยังวะ มันแบบมันยังไม่มีชื่อเรียกอะ่ะ เออ เป็นแบบคุยเฉยๆอะไรเงี้ย ยังไม่มี status นะคะ แล้วก็มีคนเคยทุ่มเทหรือพยายามในความสัมพันธ์นี้ แต่ยังไม่เห็นผลสำเร็จ อีกฝ่ายนึงยังไม่ได้รับรัก อีกฝ่ายนึงยังมีกำแพง อีกฝ่ายนึงยังไม่ได้แบบ บางคนเขายังไม่ลืมแฟนเก่า หรือคุณยังไม่ลืมแฟนเก่า เอ่อ แล้วก็มีคนที่อยากจะพัฒนามากๆ อยากจะให้มันจริงจังแล้วอะ เมื่อไหร่จะจริงจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนพิจารณาอยู่ว่า งั้นจะเป็นฝ่ายขอพูด พูดก่อนเลยดีไหมว่าเดี๋ยวเราคบกันจริงจังอะไรเงี้ย แล้วก็คำใบ้ต่อมาคือ มีคนอยาก move on แต่ทำไม่ได้ แล้วก็บางคนมันเป็นแบบ energy แบบติดอยู่กับอดีต ติดกับภาพจำบางอย่าง ติดกับอดีต อดีต อดีตความทรงจำที่มันไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรเงี้ย หรือยังลืมรักเก่าไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ บางคนในที่นี้มีคนที่เขาไม่โสด อืม ไม่รู้ว่าคุณหรือเขา มาดูกันว่าครอบครัวของคนคนนี้หรือว่าญาติๆเนี่ยเขาพูดถึงคุณว่ายังไงบ้าง โอ้ ตามไพ่นะคะ ครอบครัวหรือว่าญาติๆของเขาอ่ะ พี่น้องเขาอะไรเงี้ย ชอบคุณมาก ชอบคุณมากเลย หรือบาง บางคนนะ คุณหน้าตาคล้ายคนในบ้านเขาอ่ะ แล้วก็เหมือน เหมือนญาติๆเขาใจดียินดีต้อนรับ เปิดรับคุณมากๆเลย เขาก็เลยพูดประมาณว่า คุณน่ารักมากเลย คุณนิสัยดี คุณดูอ่อนโยน คุณดูแล ลูกเขาดีมาก คุณดูสนิทกับเขานะ หมายถึงสนิทกับคนที่คุณมาถามถึงอ่ะ ดูสนิทกันดี ดูแลกันดี รักกันดีมากเลย อันนี้แค่พูดเฉยๆบางคนน่ะ คุณเป็นแม่ของลูกเขาปะ แบบมี มีลูกกันแล้วอะ ตามไพ่มันขึ้นมา แล้วทีนี้คนในครอบครัวหรือว่าญาติเขาก็แบบเหมือนพูดถึงคุณว่าถ้าเขาอะพลาดคุณไปน่าเสียดายมากเลยนะ อยากให้ได้คนเนี้ยเป็นคู่ชีวิต เออ แล้วก็คนในครอบครัวเขายังพูดถึงคุณอีกว่า คุณเก่งแล้วก็สตรองมาก เป็นแบบคนที่สตรองสุดๆเลยอะ ดูแลตัวเองได้ดี ถ้าบางคนมีลูกก็ดูแลลูกได้ดีด้วยเก่งมากเลยประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ยังพูดอีกว่า ตัวคุณน่ะจะยอมรับความเจ้าชู้หรือความแบบ ใจอ่อนไหว ของลูกเขาได้เหรอ ของแบบของเขาที่คุณมาถามถึงได้เหรอประมาณเนี้ย แล้วก็ มีมีคนในครอบครัวเขายังพูดอีกว่า ถ้าถ้าคุณหรือเขานะเคยแต่งงานมาแล้วมีการพูดว่าคงไม่อยากแต่งงานรอบสองหรอกมั้งประมาณนี้ค่ะ คงไม่อยากกลับมาคืนดีกันหรอกมั้งประมาณนี้แล้วก็มีคนพูดอีกว่า อันนี้ในครอบครัวเขานะมีมีคนพูดถึงคุณอีกว่า คุณก็ดีนะ คุณดูเหมาะมากเลย แต่คุณจะทำให้เขาอะ เลือกคุณเป็นสามีหรือเป็นภรรยาได้จริงๆไหม คุณจะแบบ อดทนรอให้เขาพร้อมแล้วตัดสินใจแต่งงานกับคุณได้จริงๆไหม ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ครอบครัวเขาพูดถึงคุณน่ะนะคะ แล้วเพื่อนสนิทหรือว่าคนรอบตัวเขาล่ะคะ พูดว่ายังไง เป็นไปในทางเดียวกันเลย คือเพื่อนสนิทหรือคนรอบตัวเขาอะพูดถึงคุณในเชิงที่ว่า คุณเป็นคนที่ จะไม่ทำให้ ตัวเขาอะเสียใจหรือถูกหักหลัง อะไรอย่างเงี้ย คุณเข้ามาในชีวิตคนนี้แล้วก็เป็นเหมือนเนื้อคู่เลยอะ เป็นคนที่จริงจังแล้วก็จริงใจมากๆ เพื่อนเขาชอบคุณมากเลยนะ energy อะ แล้วก็พูดถึงคุณในทางที่ดีทั้งหมดตามไพ่อะ คือแบบนั้นเลย คือพูดในทางที่ดีว่า คุณ เหมาะสมกับเพื่อนเขาดีนะอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เพื่อนเขายังพูดอีกว่า คุณดูจริงใจไม่ได้หวังแบบเรื่องเงินทอง ไม่ได้หวังเรื่องของ ชื่อเสียง status หรืออะไร แต่คุณเข้ามาด้วยความรัก แล้วก็ตั้งใจรักจริงๆ ประมาณนี้คือพูดไปในทางเดียวกันเลยค่ะ energy ไปในทางเดียวกันเลย แล้วมาดูคนรักเก่าหรือว่าแฟนเก่าของเขาบ้างว่าพูดถึงคุณว่ายังไง คนรักเก่าหรือแฟนเก่าของเขาหรือคนคุยเก่าเนี่ย พูดถึงคุณในเชิงที่ว่าคุณคือคนที่ตัวเขาอะ นอกใจมาคุยหรือมาจีบในระหว่างที่ยัง in relationship กับ กับคนเก่าคนเนี้ยอยู่หรือเปล่าประมาณเนี้ย แบบสมมตินะว่าตัวคนเก่าต้องพูดถึงคุณก็ประมาณว่าเฮ้ยคุณอะ ใช่คนที่แอบคุยกับแฟนฉันคนนี้ปะตอนสมัยฉันคบกับเขาอะประมาณเนี้ย เออมีมีความสงสัย แล้วก็ แล้วก็ แฟนเก่าเขาคนรักเก่าเขาบางคนน่ะยังรอเขาอยู่ แล้วก็แอบส่องชีวิตคุณบนโลกออนไลน์ ระหว่างคุณกับคนคนนี้ที่คุณคุยกันน่ะคือแฟนเก่าเขาคนคุยเก่าเนี่ยก็เหมือนมาส่องว่าชีวิตพวกคุณเป็นยังไงรักกันดีไหมประมาณเนี้ยเป็นความรู้สึก อิจฉานิดๆปนกับเศร้าเสียใจ เพราะว่าไม่ถูกเลือกจาก คนที่คุณมาถามถึงเออแล้วก็แฟนเก่าคนรักเก่าของเขายังพูดถึงคุณอีกว่า คุณดูเข้มแข็งมากเลยดูสตรองแล้วก็ดูรักเป็นดูรักตัวเองและดูรักเป็น ดูมีอนาคตร่วมกันกับเขาชัดเจนมาก แล้วก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไม่ไม่มีดราม่าเลยเนาะประมาณนี้ค่ะแล้วก็ คนรักเก่าคนคุยเก่าเขาเนี่ยยังพูดถึงคุณว่าคุณดูเป็นคนที่เขารักอะ ดูเป็นคนที่เขาอยากจริงจังด้วยอยากเปิดใจด้วย บางคนพูดว่าคุณคือคนที่เขาตัดสินใจเลือกจริงๆเลือกจากหัวใจ นี่นี่คือสิ่งที่คนรักเก่าหรือว่าแฟนเก่าหรือคนคุยเก่าเขาพูดพูดถึงคุณ นะคะประมาณนี้ ใช่แล้วคนรักเก่าหรือว่าแฟนเก่าของเขาอ่ะรู้สึก เสียใจด้วยนะที่ว่าไม่ถูกเขาเลือกอืม จบข่าวประมาณนี้นะคะจากหน้าไพ่เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดมาที่ ไลน์ at Materialgirls Tarot นะคะ